กรณีไซยาไนด์
ค่ะ
สรุปแล้วคือตอนนี้ก็คือ
ไม่มีอะไร
เคลียร์หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เคลียร์หมดไม่ได้มีอะไรไม่ได้โดนข้อหาอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นการกระทำด้วยเจตนาอันอื่นไม่ได้เอาไปใช้กับมนุษย์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เคลียร์หมดเรียบร้อยปัจจุบันก็พร้อมที่จะกลับมาเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาเงินหาทองรักษาคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
สองท่านที่ป่วยอยู่นะครับเจ้าของงานทั้งหลายเจ้าของละครเจ้าของภาพยนตร์
ยินดีนะคะ
เชิญนะครับ คนนี้
พร้อมรับงานค่ะ
พร้อมรับงานค่ะ
คน
หนูว่างค่ะตอนนี้
ความสามารถแน่น
หนูทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แน่นมาก
ร้องเพลงได้
หนูร้องเพลงได้ค่ะ
เต้นเก่ง
หนูเต้นได้ค่ะ
นี่ผู้จัดอาจจะแบบอุ๊ยจริงหรือเปล่าคะน้องไอซ์ร้องเพลงเก่งเดี๋ยวให้ดูเรามีคลิป
พี่ นี่
เรามีคลิปค่ะไปดูคลิปกันค่ะ
<laughs> เชิญชมครับ
ใจแพ้พังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพอเจ้าคนไทยเจ้าผู้งามไว้ปานแต้มอายขอแนมนะจากวางซอยสุขใจที่แพ้พัง ลาพนังคนไข้
เสียงเพราะมาก
<laughs> ขวบล่าสุดมีหลายเพลงร้องประกอบละครบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อันนี้ร้องเพลง
ค่ะ
เสียงดีนะครับร้องได้ดีด้วยเทคนิคใช้ได้
ค่ะ อืม
ไปดูเต้นฮะ นี่ pole dance
คุณอารู้มั้ยมันยากมากนะ
ยากมาก
ยากมาก
โอ้โห
ยากมาก
โอ้โห ต้องแข็งแรงมากด้วย
โห ตัวเล็กนิดเดียวทำไมแข็งแรงจังเลยอ่ะ
ทำไมแข็งแรงได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เจ้าของงานทั้งหลายนะฮะ ร้อง เล่นเต้นระบำได้หมด
ครบ
ครบนะฮะทุกแบบให้งานเธอได้เลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนที่มีความกตัญญูที่สุดนะฮะคุณพ่อคุณแม่จะต้องรักษาตัวนะฮะแล้วก็ผ่านมรสุมชีวิตมาตลอดตั้งแต่เด็กนะฮะจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังมีมรสุม
ที่สุด แพทว่าหมดแล้วอ่ะ
น่าจะหมดแล้วแหละเนาะ
ว่าหมดแล้วแม่
<laughs> ค่ะ
หมด
จากนี้ต่อไปก็เนาะรุ่งเรืองรุ่งเรืองแล้วก็รับงานได้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ